อยากจะตัดต่อคลิปโฮโลแกรมขนาดใหญ่บนผนังแบบนี้ถ่ายทำและตัดต่อง่ายๆได้ตามนี้เลยครับ ไปที่แอป CapCut ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปครับ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่ครับ จิ้มบวกเข้าไปครับ เลือกคลิปที่จะนำมาตัดนะครับ คลิปที่หนึ่งคือคลิปนี้นะครับ เพิ่มเข้ามาหนึ่งตัวก่อนนะครับ ขอตัดส่วนที่ไม่ต้องการก่อนเลยครับ นี่ยืนทำท่าปัดผนังไปเท่ๆไปเพื่อนะครับอ่ะนี่นะครับ ตัดก่อนครับ แบ่งฉากก่อนครับ เอาส่วนที่ไม่ต้องการออกไปก่อนครับ ลบส่วนหน้าออกไปเลื่อนไปด้านหลังครับ ตอนที่ยืนหันมาแค่นี้ประมาณนี้นะแค่นี้พอครับนี่เป็นแลนมากเลยครับลบอันตัวท้ายออกครับ ใช้เครื่องมือตัวเดียวนะ ต่อมานะครับ เพิ่มคลิปที่เราบันทึกหน้าจอเอาไว้นะครับ การบันทึกหน้าจอโทรศัพท์ผมทำคลิปเอาไว้แล้วนะ ไปดูย้อนหลังได้นะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ ผมทำทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS นะครับนี่ครับได้มาแล้วนะครับทำการ crop ก่อนแล้วกันครับ เพราะว่าเวลาบันทึกมันจะมีตัวแดงๆอยู่ตรงนี้นะครับจิ้มมาที่คลิปเลื่อนมาหาเครื่องมือแก้ไขครับมาที่ crop ครับ ลดลงมาตึ้งหนึ่งก็พอละนี่เรียบร้อยครับ ติ๊กถูกเข้าไปครับ ต่อมานะครับจับลงมาด้านล่างด้วยเครื่องมือภาพซ้อนครับ จับมาแทรกเลยครับมาแทรกด้านล่างจับจิ้มแช่แล้วก็ลากมาวางให้เต็มคลิปแบบนี้นะครับ ขอย่อขนาดก่อนครับ อยากได้ขนาดตรงไหนนะครับ ก็จัดเลยครับจัดเลยอ่ะมองไม่เห็นใช่ไหมมาที่ตรงนี้ครับมาที่ผสมครับ เลื่อนลงมาสักเล็กน้อยก่อนอ่าเสร็จแล้วนะครับ เราเลื่อนลงมาตรงนี้เห็นไหมเราดูซิว่ามันได้สิ่งที่เราอยากได้หรือยังนะครับ คราวนี้มาใส่ไอ้เจ้าตัวผสมหน่อยไง ตอนแรกก็เป็นปกตินะ ผมจะหาดูซิตัวนี้ ตัวฟิลเตอร์ไม่สวยอะตัวนี้ก็ไม่สวยครับ เอาลองตัวนี้ดิเผาไหม้เฮ้ยตัวเผาไหม้นี่โอเคครับ มันจะเห็นเงาชัดเจนแล้วก็เห็นตัวหนังสือชัดเจนด้วย เออเท่ดีเท่ดี ใช้ตัวนี้เลยนะครับ ติ๊กถูกเข้าไปครับ ติ๊กถูกเข้าไป ดูขนาดที่ขนาดน่าจะโอเคแล้วนะครับทีนี้มาดูขั้นตอนนี้ครับ คือขั้นตอนที่เราจะทำให้มันตรงกันนะครับ เลื่อนเจ้าตัวด้านล่างนี้ครับให้ตรงกับมือจังหวะที่มือปาดปึ๊ดขึ้นไปปาดจอนะครับเอาดูเช็คนิดนึงปึ๊ดยังครับยังนะฮะเดี๋ยวตรงนี้ก่อนตัดส่วนหน้าออกไปก่อน เราขยับตรงนี้เดี๋ยวค่อยเราค่อยยืดกลับมาคืนครับปึ๊บอ่า ตรงนี้นะ ค่อยๆ ตรงนี้ต้องค่อยๆทำเลยนะครับ อืมนะแบบนะปึ๊บมันไม่ตรงครับ ยังไม่แม่นนะครับปึ๊บปึ๊บยังยังยังไม่ตรงอีกนิดนึง ต้องค่อยๆจริงๆอ่าลองดูอีกทีสิยังยังไม่ตรงครับ ขอขยายอีกนิดนึงครับ ขยายพื้นที่ทำงานหน่อยนะครับนะครับจับมาใกล้หน่อยอ่าลองดูสิยังครับ อีกนิดนึงครับเห็นแล้วว่ามันต้องละเอียดนิดนึงครับ เออยังครับ อีกนิดนึง เดี๋ยวหดส่วนหน้ามานิดนึงอ่ะนี่ ครับ เอออย่างเงี้ยได้แล้วครับได้แล้วครับ ต่อมานะครับ อ่ามันเหลือนิดนึงนะครับนิดนึง นิดเดียว ปึ๊บอ่ะลองดูอีกนิดนึงเฮ้ย เออนี่ตรงเป๊ะเลยครับแค่นี้ก่อนครับแค่นี้ก่อนครับ เลื่อนต่อครับจังหวะที่สองมันไม่ตรงใช่ไหมจังหวะที่สองไม่ตรงครับแบ่งฉากครับใช้มือแบ่งฉากจึ๊ก มาจังหวะที่สองนะครับ ปั๊บตรงนี้มันยังไม่ตรงนะครับ นี่ให้ใช้วิธีตรงนี้แหละครับตรงนี้นะ ให้เน้นเน้นเน้นเลยนะครับให้ใช้วิธีเร่งความเร็วครับมาที่ความเร็วครับ ปรับมาที่ปกติครับลองดูมันจะเร็วเท่าไหร่ เป็นการเลื่อนจังหวะครับให้มันตรง ยังไม่ตรงครับเร็วไม่พอครับเร็วนิดนึง เอ้ยยัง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 อีกนิดนึงครับ เออได้ยังได้ยังเดี๋ยวไม่ไม่ไม่เช็คใหม่ครับ นี่โอเคครับพอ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 ติ๊กถูกไปก่อนติ๊กถูกไปก่อน ปึ๊บพอครับ ตรงนี้ครับตัดก่อนแบ่งฉากก่อน อ่าตอนท้ายเห็นไหมตอนท้ายมันไม่ไม่ตรงแล้วนะครับปรับความเร็วครับ ปึ๊บ เราลงมาสักหนึ่ง x หนึ่งเท่าคืนนะครับ ลองดูซิจังหวะที่ปาดขึ้น สอง ปึ๊บสาม อ๋อตรงไปแล้วครับนี่ลองดูครับ ตรงไหมเช็คหน่อยเช็คหน่อย ปึ๊บปืด ปืดอีกทีครับเรียบร้อยครับต่อมานะครับตัดส่วนท้ายของคลิปให้มันเท่ากันครับ นี่ครับหดมันจึ๊กอย่างนี้เลยอ่ะ export ไปก่อนครับหนึ่งครั้งครับ อือ อือ เรียบร้อยครับหลังจากนั้นนะครับเรากด back กลับมาครับนี่ครับ back กลับมานะครับไล่ลบไอ้คลิปด้านล่างเลยครับไม่ต้องการแกแล้วลบเลยครับลบเลยลบเลยไล่ลบไล่ลบ ลบ อุ้ย จึ๊กลบครับ เรียบร้อยครับหลังจากนั้นนะครับเอาคลิปที่เรา export เมื่อสักครู่เข้ามาครับบวกตรงนี้ครับตัวที่เรานำออกไปเมื่อกี้เข้ามาหนึ่งครั้งครับนี่เสร็จแล้วจับเจ้าคลิปด้านหน้าเนี่ยนะครับจับลงมาข้างล่างด้วยเครื่องมือภาพซ้อนนี่จิ้มลงมาข้างล่างภาพซ้อน ไม่ต้องทำอะไรเลยครับจับให้มันตรงกันเรื่องตรงกันแล้วนะใช้เครื่องมือเจาะฉากหลังเลยครับมาที่คัตเอาเลยครับแล้วก็ลบพื้นหลังเลยครับ ติ๊กถูกรอเลย อ่าเครื่องโทรศัพท์เราก็ประมวลผลสักครู่ครับ เรียบร้อยครับ Export ไปใช้งานได้เลยครับ ติดขัดเรื่องการตัดต่อการถ่ายคลิปการคิดคอนเทนต์พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดใจกดแชร์กดเซฟไว้เรียบร้อยมีคำถามมีปัญหามาสอบถามผมได้ในไลฟ์สดครับ